ท่านผู้ชมครับมาถึงคู่เอกของรายการเป็นมวยรอบอีซูซุเงินล้านสายบี ฝ่ายแดงคือโพแก้วศิษย์จ่าเฟื่อง น้ำเงินคมกริบต่อพิทักษ์กลการ นะครับนี่นะครับคือ โฉมหน้าของคมกริบครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ส่วนทางด้านของประวัตินักมวยทั้งคู่นะครับเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่านักชกฝ่ายแดงโพแก้วศิษย์จ่าเฟื่องเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์อายุสิบเก้าปีชื่อจริงชื่อพงพันธ์เปล่งสันเทียเป็นนักชกจากอำเภอ บำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิชกมวยมาแปดสิบหกครั้งชนะหกสิบห้าแพ้สิบแปดเสมอสาม อายุอานามตอนนี้สิบเก้าปีครับล่าสุดนี่ชนะคะแนนก้องพิภพเพชรยินดีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ส่วนน้ำเงินคมกริบต่อพิทักษ์กลการเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครึ่งลดครึ่งปอนด์ชื่อจริงชื่อสอนชัยสุขเหลือเป็นชาวอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช สถิติการชกแปดสิบแปดครั้งหกสิบครั้งชนะแล้วก็แพ้ยี่สิบห้าเสมอหนึ่งอายุอานามตอนนี้สิบเก้าปีไฟล่าสุดนี่แพ้คะแนนแสงเชิงเล็ก จีรักเกรียงไกรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยคุณสมิงขาวดูแล้วเป็นยังไงครับคู่นี้ครับ
แม่เป็นมวยรอบ เงินล้านนะครับอิซูซุ ฝ่ายแดงโพแก้ว มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาหนึ่งครั้งโพแก้วชนะ วันนี้เป็นวันล้างแค้น ผู้ชนะเข้ารอบนะครับผู้แพ้ก็ไปเลยปิ๋วตกรอบ โพแก้วนี่ชกมวยรอบอิซูซุมาแล้วนะครับสามครั้งแพ้แสนเชิงเล็ก ชนะคมกริชแล้วก็มาชกชนะก้องพิภพ ตอนนี้มีสี่คะแนน คมกริชนี่ชกมวยรอบอีซูซุเงินล้านสามครั้งเหมือนกันชนะก้องพิภพ ได้นับ วันนั้นได้สามคะแนนแพ้โพแก้วแล้วก็มาแพ้แสนเชิงเล็กแต่ว่าได้แตกได้แตกได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับรวมแล้วสี่คะแนนเท่ากันวันนี้ก็เลยมาตัดเชือกระหว่างโพแก้วกับคมกริชมาน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่ากัน วันนี้ข้อมูลนะครับต่างๆก็นกแลรั้วประยุทธ์สายคำ ประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่คืนนี้ก็ยิ่งยงยอดบัวงามพรุ่งนี้นะครับมีไวยพจน์เพชรสุพรรณยี่สิบหกมีสมมาตรราชสีมาลาวันจันเพ็ญแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับสิรินทรานิยากร เรียกว่านักร้อง นักร้องปริญญาโทนะครับปริญญาโท แล้วก็ มาเป็นผู้ที่ร่วมรายการในศึกเจ้ามวยไทยที่นี่ด้วยวันนี้ชกกันมาแล้วสามคู่นะครับ ในรายการศึกเจ้ามวยไทยช่องสามถ่ายทอดสดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย โดยเริ่ม สิบเอ็ดโมงครึ่งแฟนมวยนี่ติดกันตึมเลยทีเดียวเพราะว่าความดุเด็ดเผ็ดมันในทีมงานของวิรัตไพนันท์หรือว่าเชนเมืองชนนะครับประกบคู่มวย
ครับท่านผู้ชมครับโพแก้วศิษย์จ่าเฟื่อง นะครับวันนี้กำนันแสงเฉลียวบอกว่ามาดีครับ ไม่รู้เหมือนกันมาดีมายังไงนะครับ ก็ บอกว่ามารถเบนซ์ครับคุณ
สรุปแล้วมาดีนี่คงไม่ได้มารถผ่านหรือว่ารถ <laughs> คงยังไงก็มารถดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งนี่เรื่อง
ครับ
ภัยนะครับอันตรายแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการขับรถก่อนหน้าคุณเดือดคุณเดือดก็มาแล้วหรือว่าคุณหมึกก็มาปรากฏว่าเจอข้างหน้านี่นะครับ
ครับ
รถดูมันจะชนกันหลายคันเหมือนกัน
ครับ
วันนี้ดูมวยรอบบ่ายแล้วนะครับ แล้วก็คืนนี้ที่เวทีลุมพินี มีทองไทยปบุรพากับเทวฤทธิ์น้อย เอส เค วี มีนพฤทธิ์ลูกสำรองกับ เพชรอรุณสอสุวรรณภักดีหนึ่งสยามแฟร์เทคกับรุ่งฤทธิ์สอด่านชัยมาวินนครทองปาร์ควิวกับเริงชัยลูกศรีนครนี่เป็นคู่มวยรอบค่ำคืนนี้จะเริ่มชกเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปที่เวทีลุมพินีนะครับ
ครับ ก็ยังไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมยกแรกนี่ก็ดูชั้นดูเชิงหมดยกที่หนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับวิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบกับยิ่งยงยอดบัวงามยี่สิบเอ็ดไวยพจน์เพชรสุพรรณยี่สิบเก้า เอ่อขอประทานอภัยนะครับยี่สิบหกสมมาตรราชสีมาพร้อมด้วยลาวันจันเพ็ญยี่สิบเจ็ดสุรินทานิยากรครับ
แล้วก็อย่าลืมว่าศึกมวยไทยต้านภัยยาเสพติดดูฟรีนะครับ คืนนี้ที่เวทีมวยวัดวัดบ้านแพะอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางชุมนุมยอดมวยเมืองรถม้า จะโดยกำนันผจญกำนันสงัดและผู้ใหญ่ขาวสนับสนุนโดยสจ เสน่ห์แก้วมาลัย แล้วก็ฮิปปี้สิงห์มณีนะครับเรียนให้ทราบว่าจะเปิดโรงเรียนสอนศิลปะมวยไทยนานาชาติ ที่ทาวน์อินทาวน์ยิมเยื้องโรงแรมทาวน์อินทาวน์ถนนศรีวรากทมในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปตอนนี้มาชมในยกที่สอง มวยรอบ อิซูซุเงินล้านผู้นี้เป็นสายบีตอนนี้แสนเชิงเล็กกีฬาเกรียงไกร ผ่านเข้าไปรอบเรียบร้อยแล้วผู้นี้ใครแพ้นี่ตกรอบทันที ฝ่ายแดงโพแก้วอาวุธหลักๆหนักๆของโพแก้วคุณหมึก ก็หนึ่งทะเลาะไม่เลิกเข่าในเหนียว
ครับ ครับ
ตีตลอดเดินชน
ครับ ครับ
น้ำเงินเหลี่ยมดีแพรวพราวสมองดีแต่ว่าดูว่าจะถูกเข่าหรือเปล่า
ครับ นั่นแหละครับ
แล้วก็สังเกตที่ดีนะครับว่านักมวยฝ่ายน้ำเงินเนี่ยหน้าเหมือนอดีตแชมป์มวยไทยที่น้ำหนัก เก่งตั้งแต่รุ่นเล็กไปยันรุ่นใหญ่แล้วก็มีแชมป์ถึงเจ็ดรุ่นแปดรุ่นก็คือฉมวกเพชร
ครับ
ห้าพลังหรือว่าฉมวกเพชรสวรกุลชัย
ครับ
นี่เลยครับนี่นี่หน้าเหมือนฉมวกเพชรเลยทีเดียวคมกริบ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นักชกฝ่ายน้ำเงินครับที่คุณสมิงขาวได้ เปิดเผยแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวเรื่องปูมหลังนะครับของนักมวยคนนี้ แต่วันนี้เป็นยังไงครับโพแก้วนี่คุณสมิงขาวครับชกกับใครเสียเปรียบเรื่องของรูปร่างจะเล็ก นะครับแล้วก็
ตัว
หัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงครับ
แม่อาจจะบางทีบางครั้งนี่เตี้ยกว่าเขาต้นๆนี่โดนเละตุ้มเป๊ะเลยโดนเหมายามใหญ่
ครับ ครับ
เรียกว่าทำท่าจะจำบ้านเลขที่ไม่ได้แต่ว่าพอตีนปลายนี่พอได้ท่าได้ทีนาทีทองนี่แจวเลยนะครับปล้ำแข็งและเหนียวโอ้โหแล้ว
ครับ ครับ
เห็นเตี้ยๆเล็กๆแต่ว่าปอดใหญ่ปลายแรง เรียกว่า เรียกว่าถ้าบอกว่าสติสตังยังดีอยู่รู้ไม่แพ้จนเละตุ้มเป๊ะแล้วก็ตีนปลายได้ลุ้นตลอด
ครับก็อย่าไปพลาดโดนอะไรเข้าแล้วก็ จำบ้านเลขที่ได้บ้านไม่ได้เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับดูครับ ทั้งคู่นี้ก็โชคโชนมาพอสมควรครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร
น้ำเงินคือคมกฤชนะครับคมกฤชนี่อยู่ในเครือของ นาวากาตรีนะครับยอดวันพระเดช ซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ของเวทีมวยราชดำเนิน วันนี้ทีมงานมาเชียร์กันเยอะ ฝ่ายแดงโพแก้ว เป็นมวยที่แฟนชอบแฟนลุ้น เพราะเป็นมวยที่ประเภทดับเครื่องชน แรงดีเข่าดี แต่ว่าต้องลงทุนนะครับมวยแรงดีเข่าดีนี่ถ้ามวยเข่าไม่ปล้ำ เล่นฝีมือแล้วนี่มาเร่งสี่ห้าก็ลำบากเดี๋ยวมาชมยกต่อไปครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ดูภาพช้าครับนั่นแหละครับโพแก้ววางขวาเข้าไปเข้าชายโครงของ ทางด้านของนักชกฝ่ายน้ำเงินครับนะครับซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ขอเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่านภาลัยซีฟู้ด เพชรเกษมหกสิบสามพบกับรายการโชว์ตลกกายกรรมคาบาเร่โชว์กันทุกชั่วโมงเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปรายการโชว์คืนนี้พบกับจอยศิริลักษณ์ผ่องโชคจากละครสาวน้อยคาเฟ่วันที่สองต้อมเรนโบว์วันที่หกยุ้ยญาติเยอะมีโชว์ไม่มีชาร์จบริหารงานโดยเฮียเบิ้มกรุงธนคอมเพล็กซ์ชั้นสองบรรยากาศลีลาดฟอร์ใหญ่มาตรฐานออกกำลังกายสนุกสนานกับวงดนตรีซุปเปอร์แจ็คแล้วก็คาเฟ่ชั้นห้านะพบนักร้องสาวแสนสวยวัยรุ่นแต่งกายเซ็กซี่แล้วก็ คาราโอเกะห้องสูตรหรูเครื่องเสียงชั้นเยี่ยมจากต่างประเทศครับ
วันนี้ก็บัณฑิตปริญญาโทนะครับคุณสินธานิยากรก็มาร่วมรายการ จะถามสักนิดว่าที่ไปเปิดคอนเสิร์ตโชว์ต่างๆที่ตามคาเฟ่หรือว่าทั่วๆไปกับที่ได้ชมมวยแล้วความรู้สึกเป็นไงครับคุณสิรินทาครับ
โอ้โหคนละเรื่อง <laughs> แตกต่างกันเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่นี่เนี่ยได้ความมันความสะใจนะคะแล้วได้ความตื่นเต้นแต่สำหรับในงานร้องเพลงแล้วก็เป็นอะไรที่บรรยากาศ เบาๆ ฟังเพลงเพลินๆ เรามีหน้าที่ที่จะ อมอบความสุขให้กับแฟนๆ แต่สำหรับตรงนี้เนี่ยตัวเองได้มีโอกาสมานั่งชมพร้อมๆกับคุณผู้ชมทั้งที่นี่และที่บ้าน ตรงนี้มันคนละรูปแบบอะนะคะ ความสะใจอยู่ตรงนี้เลยอะค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ไปบนเวทีก่อน นะครับยังอยู่กับเราตลอดนะครับ คุณสิรินทรานิยากรบัณฑิตปริญญาโท อัธยาศัยไมตรีนี่สุดยอดเยี่ยมยอดซ้ายของโพแก้ว มวยรอบอิซูซุสายบีนะครับแพ้ตกกระป๋องทันทีน้ำเงินคมกฤชหันมาสาวหมัด อยู่ไม่ดูดูดูคล้องดูคล้องดูล็อกเลยเหมือนกับครีมปากตายเลยนะครับคล้องบนในมวยเข่าต้องสอดในให้โอ้โหศอกของคมกฤช มวยเข่านี่ต้องแก้ด้วยศอกนะครับเพราะว่ากันได้หมด ไม่ไม่ปล้ำด้วยดูสังเกตให้ดีคมกฤช สายตาเยี่ยมไม่ตกใจอย่าตกใจตกใจนี่เป็นเรื่องเลยมวยถ้าตกใจถอยกรุดกรุดกรุดแล้วเป็นเรื่อง โพแก้วโดด มวยเข่าต้องลงทุนนะครับกำลังดีปอดใหญ่เดินชน น้ำเงินเชิงเหลี่ยมเอาจับเปรี้ยงโต้เข็นล้มไม่ล้มเอาตัดไม่ล้ม ตัดไม่ล้มถ้าชิงดำเสียหายเลยนะครับคุณหมึกครับ
ครับมาถ้าล้มไปนิดหน่อยหรือว่า ทำออกอาการให้เห็นเนี่ยเขาก็บอกว่าเสียหายหลายแสนแล้วยิ่งเป็นยกสุดท้ายด้วยแล้วก็เรียบร้อยครับ
มาดูสีหน้าแววตาของฝ่ายน้ำเงินนะครับมุ่งมั่นมุ่งมาด ซ้ายโต้โดโต้ขวาของโพแก้ว
โอ้โห
มาโพแก้วนี่ ตกไม่ได้นะครับมือตกนี่เผลอๆโดนศอก เข็มละห้าร้อยบาทจะตัดซ้ายของคมกฤชเตะแล้วตั้งกำแพงทับไว้ด้วย มวยเตะแล้วต้องอย่างนี้นะครับเตะแล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้ โต้จับเข็น โพแก้วต้องชนกว่านี้นะครับเดินขนาดนี้ไม่ได้คมกฤชออกขวาอีก โดนโพแก้วโต้ขวามา มาโพแก้วนี่แฟนชื่นจับเปรี้ยงเข้าไปไม่จับขาไม่ได้นะครับคมกฤช
โพแก้วนี่ต้องลงทุนครับ แล้วก็ต้องเดิน ลงทุนแลกนะครับเพราะว่าเป็นมวยเตะมวยเข่าแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ทางด้านของคมกฤชนั้นเริ่มลงทุนก่อนบ้างแล้วนะครับ
มาคมกฤชทำท่าจะเดินนะครับหมดยกที่สาม
หมดยกครับ ครับท่านผู้ชมครับ วีวาเอนเตอร์เทนเมนต์สุขาภิบาลสามครบสูตรที่สุดท่านต้องการอะไรยังไงแบบไหนเรามีให้ท่านพร้อม สำหรับท่านชายคืนนี้พบกับ วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยคุณทศพลราชมังสาหรือว่าปื๊ดเมรี นอกจากนั้นแกนสตันเป็นสารกำจัดวัชพืชในนาข้าวสามารถซื้อได้ตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปจัดจำหน่ายโดยบริษัทดาวอโกไซแอนประเทศไทยจำกัด
กองบัญชาการทหารสูงสุดไทยทีวีสีช่องสามและเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะคะขอเชิญชวนรวมใจต้านภัยยาเสพติดร่วมต่อต้านง่ายๆนะคะเพียงเขียนคำขวัญหรือคำชักชวนต้านยาเสพติดอย่างไรก็ได้ค่ะลงในไปรษณียบัตรพร้อมชื่อที่อยู่ของท่านอย่างชัดเจนส่งมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาครนะคะโชคดีมีโอกาสรับรางวัลจากไปรษณียบัตรทุกวันเสาร์ในรายการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยค่ะ
นี่นะครับทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ช่องสามถ่ายทอดสดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยที่นี่ แฟน ยอมรับคู่มวยที่ออกมาแล้ว ชกกันมันระเบิดเถิดเทิงทุกเสาร์ มวยคู่นี้เป็นมวยรอบ อีซูซุเงินล้านสายบี โพแก้วแดง โพแก้ววันนี้ยังไม่ปล้ำยังไม่เดินนะครับเพราะว่าทรงนี้อ้าวแรกเลยคมกฤช โดนจับตัดล้มไม่ล้มไถเกินสองเก้าไม่ได้นะครับเกินสองเก้าต้องออกอาวุธ ผิดกฎผิดเกณฑ์ของสภามวยไทยโลกซึ่งตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาก็ดีไปอย่างหนึ่ง ทำให้นักมวยไม่เอาเปรียบอ้าวแม่ลูกนี้ทำร้ายตัวเองคุณหมึกครับ
ทำร้ายตัวเองนะ <laughs> เตะเขาแล้วแล้วล้มครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอเรียนให้ทราบนะครับท่านผู้ชมครับใคร ชนะคู่นี้นะต้องไปตัดเชือกกับวุฒิเดชลูกพระบาทครับส่วนสายเอซุปเปอร์เคสิงห์ท่าข้ามก็ตัดเชือกกับแสงเชิญเล็กจิรักเกรียงไกรครับ
มวยรอบ อีซูซุเงินล้านนี่ที่จัดมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ประเภทตีนไฟทั้งนั้นนะครับ เรียกว่าพักการทั้งหมด ใครที่ไม่แน่จริงหรือว่าอ่อนนมอ่อนไข่หรือว่าฝีมือไม่ถึงแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะร่วงได้ตลอด เพราะว่าคัดมาสุดยอดของมวย ที่ค่อนข้างจะชกมันแล้วก็มีอนาคตทั้งคู่ ฝ่ายแดงโพแก้ว คมกฤชวันนี้ลงทุนเยอะไม่ใช่อาชีพตัวเองด้วยปกติเป็นมวยที่ตั้งรับเชิงโต้วันนี้ต้องเดินเลยเข้าทางของโพแก้วนะครับคุณหมึกครับ
ครับ ก็ดูครับทางด้านโพแก้วครับ ก็เอาไม้เอาเอาหมัดครับนั่นแหละครับล้อหลอกแล้วก็จับไม้จับมือกันหน่อยนะครับ ทางด้านของคมกฤชนั้นก็ พักหายใจครับ
แม่ชักท้อแท้ท้อถอย
ยัง
คมกฤช ต่อพิทักษ์กลการ น้ำเงินเข้าก็โดนออกก็โดน ตอนนี้ชักเซ็งแล้วเหมือนกันเข้าก็โดนหมัดหน้าของโพแก้วเข้าในก็โดนปล้ำอีก คู่นี้เป็นมวยคู่เอกตอนนี้ไปเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้ว คือแสนเชิงเล็ก แล้วก็วุฒิเดชนี่ ตอนนี้คู่นี้คนไหนแพ้ตกรอบหมดยกที่สี่
สามนาทีสุดท้ายครับก่อนจะชมเรามาชมภาพช้ายกที่สี่ จังหวะนี้ไม่ใช่ถีบแล้วถอยนะครับเป็นภาพสโลว์ให้ดู ทางด้านของมุมแดงก็คือโพแก้วศิษย์จ่าเฟื่องน้ำเงินคมกฤชต่อพิทักษ์กลการ อย่าลืมนะครับศิษย์เก่าสาวภาครับทางวิทยาลัยพร้อมกับสมาคมร่วมงานเชิญท่านร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวสาวภาโอกาสครบรอบร้อยปีของวิทยาลัยครับเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์เวลา สิบแปดนาฬิกาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสาวภาครับ
ครับคุณอดุลเดชครับวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ที่วัดยวดท่าวุ้งลพบุรีนะฮะ
ครับ
ก็ชาวลพบุรีเขาจะมีพิธีทำบุญเข้าฟ่อนนะฮะที่วัดยวดนะฮะแล้วก็งานปิดทองหลวงพ่อพุทธสมมุญญาลาภหรือหลวงพ่อใหญ่ นะครับที่ชาวอำเภอท่าวุ้งลพบุรีให้ความเคารพแล้วก็ศรัทธานับถือกันครับก็ในงานก็จะมีมากรรมลูกทุ่งปะทะกับมากรรมตลกวันที่สองก็เสรีลูกสว่างวันที่สามก็ยอดรักสลักใจวันที่สี่ก็สุนารีราชสีมากับสารีคณิษฐาในงานนี้ก็จะมีสอยดาวมีทองคำแจกทุกคืนมีหนังมีลิเก มหกรรมนะฮะเป็นของที่ทางวัดได้จัดให้แก่พี่น้องประชาชนชาวท่าวุ้งและจังหวัดใกล้เคียง
ครับร่วมสร้างกุศลครับติดตามชมสามนาทีสุดท้ายเชิญคุณมิงขาวครับ
มาดูสามนาทีน้ำเงิน จะมีหมัดพระเจ้าช่วยหรือเปล่า
<laughs> ต้องพระเจ้าช่วยนะแม่
ต้องพระเจ้าช่วยด้วย เพราะว่าในยกที่สี่นี่ทำท่าจะเหมาเลยนะครับ เป็นผู้รับเหมาแต่เพียงผู้เดียวไม่ได้จ่ายเลยแต่เหมาอย่างเดียว
เรียกว่า
เหมาอาวุธเขา
หมด หมดหน้าตักไหมรับหมด
ครับ ใครโพแก้วใส่มาเท่าไหร่นี่คมกฤชรับหมด
รับหมด
มาดูว่ายกนี้จะมีหมัดพระเจ้าช่วยหรือเปล่าโพแก้วนี่จากชัยภูมิ
ครับ
อายุสิบเก้านะครับน้ำเงินนครศรีธรรมราชอายุเท่ากันสิบเก้า
ติดตามครับสามนาทีสุดท้ายเรียกว่าสามนาทีทองของคมกฤชนะครับ ดูได้ว่ากฤษวิจะคมสมชื่อไหม หมัดนั้นก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนยังพยายามอยู่ครับ ทั้งอัปคัตทั้งฮุกแล้วครับ ตอนนี้ทางด้านโพแก้วนั้นใช้วิชาชีพนักเต้นแล้วครับยับสกัดเหมือนกับมวยสากลเลยนะยับไว้ยับไว้ แต่ว่ายังประมาทไม่ได้นะครับ อะไรเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีครับถ้าประมาท กรรมการสนธยาแยกออกไป ความประมาทนั้นไม่เคยให้คุณแก่ใครนะครับเขาบอกประมาทพลาดพลั้งแล้วก็ ถ้าต่อยบนเวทีนี่แพ้ได้ครับ
วันนี้ชมมวยแล้วนะครับ ก็วิลล่าคาเฟ่คืนนี้มีโชว์ยิ่งยงยอดบัวงาม ปากซอยศูนย์วิจัยนะครับวิลล่าคาเฟ่ นภาลัยของเฮียเบิ้มอยู่ที่ถนน บางขุนเทียน แล้วก็นภาลัยซีฟู้ดเพชรเกษมหกสิบสามอีกที่หนึ่ง ยังไม่แตกนะครับแต่เข็มละห้าร้อยบาทจากแอนตาซิน เป็นผู้ที่เราและส่งเสริมกันมาตลอด
มาตอนนี้ทางด้านของคมกฤชพยายามต่อย ทั้งใบหน้าทั้งลำตัวครับ ไม่สิ้นความพยายามครับ ใช้ ภาษิตที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจะสำเร็จหรือเปล่า
วันนี้รออย่างเดียวนะครับน้ำเงินก็คือรอพระเจ้าโปรดปรานเท่านั้นหมัดพระเจ้าช่วยหรือเปล่าเท่านั้นเองอย่างอื่นไม่ต้องคิดแล้ว
<laughs> รอ รอ อืม อีกไม่ถึงสิบห้าวินาทีครับ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าเราประมาท
คุณเดชครับมวยรอบอิซูซุเงินล้านนี่แต่ละคนแต่ละคนที่คัดเข้ามาแล้วในประเภทตีนไฟทางนั้นเลยทีเดียว
ตอนนี้เราก็ได้ตัวครบแล้วนะครับจะเข้าไปสู่รอบตัดเชือกกันละ
ครับก็ คงจะ ดูนะครับว่าหมัดพระเจ้าจะช่วยนะไม่ได้ครับหมดยกแล้ว
ระฆังช่วยไว้ซะก่อน
ครับ ครับ ครับ
กรรมการสนธยาแพรนันท์ครับชลอพิเศษชัยยะ
ประสิทธิ์แก้วทองครับ
ฝ่ายแดงครับโพแก้วศิษย์จ่าเฟื่องชนะคะแนนคมกฤช ต.พิทักษ์กลการชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี